ครับผม พอดี ที่ ระบบรถไม่ทำงานนะครับ เซฟตี้ไม่ทำงานเนี่ยเราวางเซฟตี้ลงแล้วเนี่ยตัวเนี้ย เราวางลงแล้วแต่รถคอนโทรลไม่ทำงานโยกได้แต่ใบมีดหรือว่าตัวเดินอะไรอย่างเงี้ย โยกได้แต่ใบมีดหรือว่าตัวเดินเนาะ เรามาดู เนี่ยที่แบบว่าถ้าโซลีนอยด์ค้างมันจะเป็นลักษณะนี้ โซลีนอยด์คือตัวนี้ถอดหกเหลี่ยมออกมา แต่หมายถึงตัวล่างนะครับถ้าเป็นเซฟตี้อันนี้เป็นกระต่ายครับนี่นี่ผม มาถ่ายให้ดู มันต้องเด้งออกมานิดนึงนะครับอันนี้หมายถึงว่าหลอดมันติดถ้าหลอดมันติดจะเป็นลักษณะนี้วิธีแก้ไขเหรอ ทำไงก็ได้ให้มันเด้งออกมาเนี่ย ให้มันเด้งได้อย่างนี้ มันจะโผล่ออกมานิดนึง นี่ครับ โซลีนอยด์ติดกระต่ายติดกระต่ายไม่ทำงาน โอ้กล้องก็ ที แบบว่าถ้าหลอดมันติดเราถอดรางอย่างนี้ หรือว่าโยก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 ขัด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 อย่างนี้ ถ้ามันเด้งได้ก็โอเคนะครับ อันนี้ฝากไว้ขั้นตอนง่ายๆเบื้องต้น มันเป็นปัญหาที่ ลูกค้าบางคนที่ยังไม่รู้นะครับ จะโทรมาช่างมันเป็นอะไร โซลีนอยด์มันค้างหรือเปล่าพี่โซลีนอยด์มันอยู่ตรงไหนอ่าอันนี้เป็นคำถามยอดฮิตที่ผมเจอประจำ นี่ก็เลย มาทำคลิปบอกนะครับโอเคสวัสดีครับ